ก็คือในข้อสั่งการนะครับผมก็บอกในช่วงแรกแล้วว่าในการที่มาตรการต่างๆเราเรามีมาตรการกันอยู่แล้วตั้งแต่ช่วงช่วงปกตินะครับแล้วก็ช่วงรอมฎอนเนี่ยเราก็มีแผน เรียกแผนรอมฎอนสันติสุขในการควบคุมที่ไม่เกิดเหตุและก็ในความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในช่วงการปฏิบัติศาสนกิจเพราะว่าเดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งความบริสุทธิ์เดือนแห่งความ ทำความดีต่างๆแต่ว่าที่ผ่านมาฝ่ายตรงข้ามก็บิดเบือนหลักคำสอนศาสนาต่างๆนั้นแล้วเนี่ยในการทบทวนการปฏิบัติอย่างเข้มงวด ทบทวนช่องว่างที่มีอยู่ต่างๆเนี่ยก็ก็ไม่เป็นห่วงไม่น่าเป็นห่วงครับเพราะว่าในวันนี้ต่างๆเนี่ยการมาประชุมต่างๆผมท่านท่านท่านผู้บัญชาการตำรวจ รองการตำรวจแห่งชาติส่วนหน้าท่านผู้ว่าทั้งสี่จังหวัดและก็ท่านรองเลขาสบตต่างๆก็ได้ได้ย้ำแต่ละส่วนไปแล้วว่ามีข้อข้องอย่างไรต่างๆที่แต่ส่วนช่วยกันกำกับดูแลนะครับ